สบายดี เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อน เพราะว่าฝั่งลาวฝั่งไทยพี่น้องเนาะ ที่ก็ทั้งหมดที่ต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาแต่ใต้ <laughs> ไปธุระมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยว่าสิไปเลาะเบิ่งเห็ด เห็ดไข่ เห็ดปวกตาบเนาะพี่น้องเนาะ ลงเมือหาแม่พุ่นละ บ้านหนองวัดพุ่นละเนาะพี่น้อง ก็เลยว่าสิมาเลาะเบิ่งเห็ด ก็ได้เห็ดมาต้อน บืนมื้อฮื้อก็สิลงเมือแหละ แต่ภารกิจหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ ไปไปหาเลาะเบิ่งเห็ดพี่น้องบัดนี้มันเป็นแนวใดเอาพี่น้อง เห็ดอยู่ทางเอ่อนี่ล่ะเห็ดละโงกก็บ่ค่อยออกพี่น้องปีนี้บ่คือปีกายเห็ดละโงกเห็ดปวกก็บ่ได้ค่อยออกเลยไปหาเลาะเบิ่งซะก่อน หาเลาะเบิ่งเห็ดซะก่อนนี่คือว่ามาหอยไผได้มาเฮ็ดอย่างนี้ไปพี่น้องไปเบิ่งไปพุ่นละไปเบิ่งเลาะเบิ่งเห็ดปวก ดูดิดูดิแต่เก่ากับคุยโหดนี่ละเห็ดไข่พี่น้องเอ้ยแต่เก่าก็มาเอาได้โพดเดียวนี่ล่ะพ่อเลยเป็นใจเป็นตาไปพี่น้องมันเกิดเก่าแถวนี้ที่นี่เขาทางมันอ้อมมันแปลนหมดเลยไฟไหม้ป่ามานำสงสัยมันก็สิเสื่อมเห็ดมันก็สิตายไปนำต้นเนาะพี่น้องเนาะนี่โอ้ยบ่เห็นซะพี่น้องเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหเพียบเลยนี่นี่เห็นแล้วนี่เสื้อมันตายพี่น้องเนี่ยจะได้เอาแหละพี่น้องเห็ดไข่โอ้ยว่าสิบ่ได้พอดอกได้เด้อเด้นี่เห็นเลยดิได้เห็ดไข่นี่ดิถ้ามันดอกน้อยแน่หน่อยนึงก็บ่เป็นหยังพอดีเปิดเบิ่งในนี้เลยปะรอเบิ่งอีกสักก่อนพี่น้องรออีกสักก่อนหน่อยนึง
แต่ก็เห็นแต่มัน
นี่พี่น้องจีเป็นจีได้น้อยนี่พี่น้องนี่บ่ได้เลยต้องหายังมาปกไว้ให้มันใหญ่นี่หลายอยู่เลยเป็นจีน้อยๆคุณพี่น้องบ่สิจีน้อยนี่ก็เสียพวกเอาอยู่บ่นี่ซ้ำนี่เอาเลยนะพี่น้องเนาะนี่ซ้ำนี่เนาะเอาได้เพราะไปรวมติดกันหลายๆอันนี่พี่น้อง จะได้เติบที่พี่น้องนี่ <laughs> คนเดียวนี่แต่ก็เขาเอาเป็นตาไปเลยนี่เคยปกไว้แล้วตัวนี้ เป็นกระตานะพี่น้องเนาะแต่เก่าเลยเฮามามาเอาอยู่นี่ เดี๋ยวผมก่อน ไม่สิหมดเลยล่ะ <laughs> คนเดียวนี่ก็โอ้โอเคเลยพี่น้องไปเดินต่อเฮา ไปไหนเฮาบ่นี่พูด
อืมไปแล้ว
ออกหัวทางไหนเด้บัดนี้
ออกตามทางก็ได้ถูกทางรถ
ออกตามทางพี่น้องไป เดินต่อเฮา ไปซะก่อนบัดนี้แต่เฮ็ดไข่เราบัดนี้ พี่น้องมาเบิ่งเลยมาหาเบิ่งหน่อไม้โจดหน่อไม้ตาดหน่อไม้ตาดเนาะพี่น้องเอิ้นหน่อไม้ตาด ที่เรากอเพกนี่แหละพี่น้อง กอเพกกอโจดกอตาดถ้ามันมีหน่อไม้ ผู้ดีแกงตัวพี่น้องหน่อไม้โจดหน่อไม้ตาดแข็งแน่แต่ว่ามันก็ รสชาติก็ดีอยู่เด้ล่ะ ยังคือเป็นอันนี้ อิหยังมันนี่พี่น้องเคยเห็นบ่ เออ เนี่ย บ่แม่นหน่อไม้ดอกกันนี่เนี่ย พี่น้องเนาะนี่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 เห็นเลยพี่น้องโอ้ยเขาเอาก้อนเฮาเลยตัวนี้ ยังดอกยังนอนนี่ นอนนอนหน่อยนึง นี่พี่น้องยังนอนหน่อย ปลาใหญ่ซะก่อนพี่น้อง โอ้หลายนอเยอะเลย สองสามนอเยอะเลยโอ้เขาเอาก้อนเลยตัวนี้เหลือนอเดียวเลยโอ้ยนี่เขาเอาก้อนเลยพี่น้องนี่ เหลือนอเดียวนี่ หากินเอาไม่โจรเอาไม่ตาดไปสั่นละพี่น้องเอ้ย ทางบ้านโคกบ้านป่า หากินน้ำคึมน้ำนี่เป็นนี่ละ หาเบิ่งเห็ดปวกตาบบ่เด้อพี่น้องบ่แม่นเห็ดอื่นเด้อหาเราเบิ่งเห็ดปวกตาบอันนี้ โอ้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  แต่เก่านั่น มันเป็นแนวนี้พี่น้องเป็นแรงแนวนี้คล้ายๆแบบ มันมีน้ำค่ำน้ำหยังหั้นนะ เอาไปเปิดนั่นน่ะสิเห็นกบเพื่อนว่าเพิกกบนะพี่น้องเนาะสิเห็น ปีนี้มันบ่ทันสนเด้ปีนี้มันหาก็แต่หัวปีหาก็เดือนเจ็ดบ่ฮอดเดือนแปดเดือนแปดหาเดือนแปดหาก็สิดับบืนนี่ พี่น้อง ตัวเก่าก็ยังบ่เข้าหรอกไป มันเขายามเพิกกบพาพี่พาน้องไปเลาะเบิ่งอยู่ ต้นหยังนี่ โอ้ยต้นตะไคร้ บ่มีพี่น้อง โอ้ปีนี้เห็ดปวกตาบคือออกซ่าแท้นี่ ตามโพนพี่น้องไป เราไปเรื่อยๆซะก่อนเฮา จักหน่อยซะก่อน เลาะเบิ่งก่อนพี่น้องโอ้ย เห็นแต่บักหอยตายพี่น้องบักหอยเดือตายอยู่ในโพนนี่ พี่น้องบักหอยเดือ แต่แม่นบักหอยหอม บ่แม่นลูกมันเลยพี่น้องนี่ตัวนี้ โอ้ หอยเดือตายพี่น้องเนาะว่าที่มันสิได้เห็ดปวกตาบ โอ้โพนเบิ่งพุ่นมีบ่เด้ไป เลาะไปเบิ่งเฮือนพี่น้อง เลาะไปเลาะมาพี่น้องเบิ่งมันเป็นแม่นข่อยอีหยังพี่น้องนี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นคู่เป็นคู่ไปนี่ ข่อยขี้กระเดือนบ่ <laughs> ข่อยหยังพี่น้องแค่แค่เบิ่งกันเนาะเทื่อเป็นเห็ดเผาะ เทื่อเป็นเห็ดเผาะ โอ้ยบ่แม่นพี่น้องเอ้ย เป็นห้อยเป็นห้อยไปเลยนี่ นี่เป็นห้อยห้อย โอ้ย จะข่อยหยังหึ คือสิหอมแมงแข้ง ปุ่นปุ่นแมงหอมแมงแข้งเด้ ใส่แมงแข้งขาปูท่านนี่บ่จักนี่ เดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อ่ามาพอพ่นมาพอ เฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหนวดฤาษีคือเฮ็ดไผ่บ่แม่นบ่ กินได้บ่พี่น้องนี่ เฮ็ดอีหยังอันนี้เนาะคือเฮ็ดอีหยังเฮ็ดหนวดฤาษีบ่เป็นยาอยู่บ่มันก็กินได้อยู่ พี่น้องเฮ็ด โพนไม่ตาดเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ห้อยหมูเอามันไม่ตาดก็ได้โอ้ยจะมาบ่หมานแท้เนาะมื้อนี้เนาะ น้องเอ้ยโอ้ต้นเป้งย่างย่างต้นเขียดเฮา เมื่อก่อนนี่มันสิมีต้นเป้งเพื่อต้นผักโขก นี่พี่น้อง เอาไปเฮ็ดไปกวนไม่ค่อยนี่พี่น้องนี่บ่เลย มันสิมีต้นน้ำหน่อยต้นน้ำน้ำต้นหวายหวายหน่อยพี่น้อง ผู้มือบ่ค่อยมี ดับหมดแล้ว เป็นว่ากลนเอาไปหมด เอาพี่ ไปเลาะไปเรื่อยๆพี่น้องมันสิบ่หมานได้บ่เว้ยมื้อนี้คันบ่หมานก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง ได้เฮ็ดอีกแล้วบัดนี้ <laughs> เฮ็ดลังแหล่ โอ้ยคือน้อยแท้ <sighs> ได้หน่อยเฮ็ดดีหอมพี่น้องหอมคือกันเห็ดลังแหล่พี่น้องไป ไปต่อ แห้วอีกแล้วพี่น้องมาพ่นนี่ก็ได้เอ้ยเฮ็ดปีนี้เด้อพี่น้องเด้อบ่ปานใด อ้ายถ้ามาบ่ออกแท้เนาะพอได้แกงเนี่ยก็บ่ดอกพอได้จี้ได้แกงได้อ้อมได้ถอน เราเบิ่งแค่นี้จ้ะ พาพี่น้องเลาะป่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่มันก็อย่าว่ากันเด้อเลาะเบิ่งพ่นเฮ็ดไข่มื้อนี้ เด้อพี่น้อง <laughs> พากันเลาะเบิ่งพ่นเฮ็ดไข่ซะก่อนเด้อพี่น้องเนาะ ขอบใจขอบใจหลายๆ <laughs> มันบ่ออกพี่น้องอีเฮ็ดอะไร ปีนี้บ่คือปีกายนี่ปีกายนี่โอ้ยแต่มันม่วนแต่ละปี ปีนี้อยากอึดแน่เด้อพี่น้องเนาะ เด็กก็อย่าพี่น้องไปเลาะไปเบิ่งซะก่อนเถอะเฮ็ด ไปเลาะเบิ่งดอนอันเฮ็ดนี่ก็ เฮ็ดเผิ่งพี่น้องเฮ็ดเผิ่งเนี่ยเฮ็ดเผิ่งข้ามเฮ็ดเผิ่งสมปีเฮ็ดเผิ่ง อยู่หั่นไปพี่น้องไปต้องเผือตัวหนาพุ่นล่ะ มาก็เมื่อยตกพี่น้องบัดนี้ <laughs> มาเราเก็บผักขะแยงซะก่อนเอาผักขะแยงซะก่อนนะพี่น้องเนาะ ตอนโอ้ยผักกระแยงน้อยบ่ได้น้อยแล้วบักใหญ่เลยเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เมื่อใส่ออมใส่แกง เก็บเอาผักกระแยงซะก่อนอุ้ยพี่แห้งใหญ่ หัวงามมาลีพี่น้องนี่ นี่ อืมเจียวปลาแดกสมหมักสมหม้อ กัดผักกระแยงใส่ พี่น้องโอ้ยนี่กกยังกกบอนเต่าบ่นี่หยังนี่นะ คือผักอีหินบ่เขาเอิ้นน่ะบ่ นี่พี่น้องต้นหยังเอิ้นบอนเต่าคือผักอีหินผักอีหินเนาะพี่น้องเนาะเนาะ นี่ปีนี้แกงหน่อไม้ ผักอีหินนี่มีดอกพอมันเป็นดอกเลยพี่น้อง ผักอีหินโอ้ดอกงามเด้ พี่น้องเบิ่งคักก่อนนี่พี่น้อง ผักอีหิน หรือว่าผักบอนเต่า แม่นบ่ก็สิแม่นที่เนาะพี่น้อง เนี่ย ผักขะแยงหลายพี่น้องปีนี้ เพราะว่าหน้าตรงนี้จ่าบริซาวอนุรักษ์ไว้เป็นป่าพี่น้องนี่ เป็นป่าเนาะพี่น้องเนาะเป็นดอนกลางอยู่นี่ จ่าสิบริซาวเก็บไว้เป็นดอนป่านี่แหละพี่น้อง เอาไว้เป็นเอ่อธรรมชาติบำบัดพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ผักอีหินหรือผักดอนบอนเตาเด้อพี่น้องเด้อนี่ เอามากินกับแกงหน่อไม้นี่พี่น้องดอกมัน นี่ดอกมันสวยๆ ไปพี่น้องบัดนี้ ผักส่วนผักขะแยงเก็บเลาะไปนี่เลยพี่น้องเก็บเลาะขึ้นไปนี่ ละไปทางพุ่นละพู อันนี้ไปพี่น้องเลาะเบิ่ง ต้นเตยน้ำพี่น้องนี่น้ำเตย เฮาเสือหาเลาะเบิ่งซะก่อนนะพี่น้องเนาะเพื่อว่ามันมีหมากมันจะเอามาต้มกินเป็นยาเพิ่นว่า เป็นยาดีหลายอย่าง <laughs> แต่ความเชื่อเด้อพี่น้องเด้อคือว่าแนวใดแหละ นี่เลาะเบิ่งก่อนพี่น้องโอ้ยพุ่นพุ่นกอหนึ่งคันบ่มีสิเลาะเบิ่งกอนั้นมีอยู่บ่ เอาหมากเตยมาต้มสู่พี่สู่น้อง <laughs> ต้มกินน้ำมันเด้อพี่น้องเป็นยา อาจสิหัวมันคือบ่มีเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ยใส่เด้บัดนี้โอ้ยนี่เด้พี่น้องเห็นแล้วบัดเห็นแล้ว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  หมดกอก็สิมีหน่อยเดียวนี่บ่นี่พี่น้องนะ นั่นพี่น้อง นั่น มักเตยพี่น้องนี่ โอ้สิได้เอาเลยบัดนี้ มีดผ้าก็ไปถือมาหักเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ยเดี๋ยวมันหักได้ หักน้ำนี่แหละพี่น้องโอ้ย น้ำเถอะเด้ เออ เอ้ยพี่น้องคันนึงคันนึง นี่พี่น้องโคโลเลย เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยพี่น้องอะไรมาแล้วบัดนี้ หมากเตยเตยน้ำเขาเนี่ยเตยเห็ดสายเห็ดเสื้อเห็ดหมอนนี่แหละเห็ดสายเห็ดเสื้อเลยนะพี่น้องเนาะ เนี่ย หมากมันจะเห็นเนาะเห็ดแล้วจะทิ่มนี่น้องเป็นยาเลยจะเอาไปเห็ดยา เอาไปต้มกินเป็นยาบางคนก็ว่าเออดีตับ รักษาโรคตับ ไปบำรุงตับ บางคนก็ว่า แก้ปวดหัวโอ้ดีหลายๆอย่างพี่น้องคันผู้ใดฮู้จักว่าดีหยังแน่ก็เม่นมาเว้ากันแน่เด้อพี่น้องเด้อ ว่ามันดีหยังแน่ ไปเลาะเบิ่งเห็นต้นนี้เห็นต้นเดียวเห็นหมากเดียวนะพี่น้องเนาะกอนี่เนาะไปเบิ่งกอเนี่ยนำเอามาจากสองสามหน่วยเธอเมื่อให้ป้าให้ลุงนำเธอเพิ่นอยากต้มน้ำไปเราเบิ่งก่อนเลยพี่น้องโอ้ยบัดแล้วก็ยามนี่ก็ใส่เบ็ดนี่แหละแถวนี้เลยพี่น้องต้นน้อยยามหมดใส่เบ็ดกบหน่อย <laughs> ถ้าจะลอยมาใส่ปีนั้นก็อยู่แถวๆบริเวณนี้แหละพี่น้องใส่บริเวณนี้โอ้มันบ่มีหมากเลยตัวนี้มันมีเลยนะพี่น้องเนาะโอ้ต้นเขาจูบกินไปแล้วพี่น้องเราเบิ่งก็เจอมันมีเห็นอีกสิได้เอาอีกเออบ่มีพี่น้องถ้าจะลอยมาใส่เบ็ดปีกายปีซื่นปีนั้น <laughs> นะพี่น้องก็นี่แหละบริเวณนี้เดี๋ยวพาเพิ่นมาใส่เบ็ดอยู่หน้าจานี่แหละพี่น้องอ่ะไปพี่น้องขึ้นมาเทิงเถียงพุ่นละบัดนี้คือสีแต่คือสิซ้ำนี่แหละพี่น้องเฮ็ดก็บ่ค่อยได้มาเก็บผักขะแยงให้ทางแม่บ้านเพิ่นเก็บทางนั้นท่านนี้ก็มาเอาหมากเตยพี่น้องไปขึ้นมาเทิงพุ่นละเทิงเถียงพุ่นละผักขะแยงปลอดสารพิษเด้อพี่น้องบ่ได้ฉีดยมฉีดยา <laughs> คือเอานี่พี่น้องได้ได้เต็มตาเลยพี่น้องเนาะนี่ก็ได้เฮ็ดซ้ำเฮ็ดนั่นแหละพี่น้องเฮ็ดก็ได้ก็ได้มานี้นำได้ผักขะแยงนำเก็บผักขะแยงนำพี่น้องนี่ล่ะก็มันก็เป็นปลอดสารพิษเด้อพี่น้องทางนี้บ่ได้ฉีดหวานฉีดยาบ่ได้ฆ่ายาฆ่าหญ้าคือทางอื่นเนาะพี่น้องเนาะแถวอื่นแถวนี้เป็นปลอดสารพิษคือเห็นเลยพี่น้องนี่เป็นทุ่งนาอยู่แต่ว่าจาบ่ได้ซาวบ่ได้ซับบ่ได้ซาวปลาต้นไม้ให้ต้นไม้ใหญ่ๆเลยพี่น้องเนาะ <laughs> ให้ต้นไม้ใหญ่ๆไว้อยู่ห่มเย็นธรรมชาติจามักธรรมชาติพี่น้องเนาะอยู่ทางนี้พี่อะขึ้นมาทางทุ่งนาตัวนี้หน้าทุ่งนี้เนาะพี่น้องเนาะก็คือนี่เมื่อก่อนนี่มันก็บ่ได้ใหญ่เด้พี่น้องเมื่อก่อนนี่เนี่ยต้นนี้จาก็มาซาวซาวคู่ปีก็เลยเป็นกอเป็นหยังแต่กอขึ้นมาเป็นต้นเป็นลำไม้ขึ้นมาเลยพี่น้องนี่นี่อันนี้จาก็ปลูกเขาฮอดเถียงพุ่นเลยพี่น้องอยู่เถียงพุ่นปลูกเขาเนาะพี่น้องเนาะข้างเบิ่งนี่อันนี้ก็สิป้าไว้เป็นอนุรักษ์ไว้ข้างเบิ่งนี่อ่ะพี่น้องก็ซ้ำนี่นะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิซ้ำนี่สรุปไปซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อครับหัวควายคลิปนี้ก็สิสรุปไว้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะพาพี่น้องเลาะโคกซื่อๆแหละมันบ่ได้เฮ็ดพี่น้องเนาะกับเพื่อนพี่น้องเลาะโคกซื่อๆบ่ได้เฮ็ดพี่น้องก็นี่ละอยู่น้ำไห้น้ำหน้าพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิสรุปไว้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะจะเจ็บจะจนสุขใจสุขกายสุขสบายดี